นะฮะในวันนี้เนี่ยเรามี2ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาเสริมความรู้ทุกรูปแบบจริงๆแน่นจริงๆครับผม
ท่านแรกนะคะขอต้อนรับคุณหมอผู้รู้ลึกรู้จริงเรื่องของผู้หญิงค่ะคุณหมอวิวแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขค่ะท่านที่สองนะคะเป็นจิตแพทย์ค่ะที่คมทุกๆคำพูดเลยนะคะคุณหมอแดนค่ะคุณหมอกัมปนาทตันสิทธบุตรกุลค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะปัญหาหนักอกหนักใจเลยค่ะก่อนแต่งงานเนี่ยดิฉันก็ได้คุยกับแฟนแล้วว่าทุกอย่างที่เขาเป็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดื่มเหล้าเที่ยวกลางคืนติดเครื่องเสียงเนี่ยดิฉันรับได้หมด
อืม
อืม
มีอยู่เรื่องเดียวที่รับไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของการมีเมียน้อย
อืม
อืม
เขาก็ตอบว่าตกลงค่ะเราจึงแต่งงานกันนะคะแต่ว่าในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจนได้ขอถามคุณหมอทั้งสองท่านนะคะว่าทำไมเวลาที่ภรรยากำลังตั้งท้องอยู่สามีเนี่ยมักจะต้องแอบไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นด้วยถ้าดิฉันเลิกกับเขาจะเป็นการเห็นแก่ตัวไหมคะคุณหมอเพราะมีลูกแล้ว1คนด้วยกันค่ะอายุ 6 เดือนนะคะก็ถามว่าจะเลิกกันดีหรือว่าจะต้องทนอยู่รบกวนให้คุณหมอช่วยแก้ไขปัญหาหนักอกหนักใจเรื่องนี้ด้วย
อืม บางทีปู่ย่าตายายสั่งไว้ว่าเวลาท้องห้ามมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มท้องจนถึงหลังคลอด
ครับ อืม
บางคนหลังคลอดตั้ง6 ถึง 12 เดือนเนี่ย
โอ
สิ่งที่เกิดขึ้นจากความเชื่อนี้ก็คือแฟนไม่มีเมียน้อยหมดเลย
แล้วค้รับ อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ความเชื่อตรงนี้เนี่ยคุณผู้หญิงบางทีต้องปรับเหมือนกันเพราะทางการแพทย์นั้น
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ตั้งครรภ์สามารถมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอดเลยยกเว้นต้องไม่มีข้อห้าม
ค่ะ
นะข้อห้ามดังต่อไปนี้ที่ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ก็คือ1ตกเลือด
ครับ
แท้งเป็นนิติสินก็คือแท้งต่อกัน3ครั้งขึ้นไปนะคะมีน้ำคล่ำเดินมีน้ำคร่ำแตกหรือว่าเรียกว่าน้ำเดินทางก่อนกำหนดมีเพศสัมพันธ์และปวดท้องมาก
ค่ะ ค่ะ
เป็นแท้งคุกคามคือจะคลอดอยู่เรื่อยนะคะฝ่ายชายมีแนวโน้มที่จะติดเชื้อ
ครับ
ค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือฝ่ายหญิงเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วไม่มีความสุข
ครับ
อืม
ก็คือไม่พร้อมเจ็บปวด
ค่ะ
นะคะมีเลือดออกอันนี้ก็เป็นข้อห้ามอีกอันนึงก็คือปรึกษาแพทย์และแพทย์บอกว่าอย่ามีเลยจะดีกว่านะคะ
นี่
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าเรามีข้อห้ามเหล่านี้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆฟังเหมือนเยอะนะ
เยอะนะครับเยอะมากเลย <laughs> เยอะมากเลยครับ
ฟังเหมือนเยอะแต่จริงๆมันไม่เยอะเพราะผู้หญิงไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สรุปว่าส่วนใหญ่ 80-90% สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอด
ฟังดูเหมือนกับว่าจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของการขาดความรู้เยอะนะครับในเรื่องของก็มีได้หรือไม่ได้นะครับแต่วันนี้คุณหมอชัญวลีบอกว่าโอ้ทำให้กระจ่างขึ้นเยอะแล้วเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่นี่ก็คลายความกังวลลงไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของคนบางคนเนี่ยจะเหมือนมีครอบครัวก็มีนะแต่ว่าไม่ได้มีเพราะว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
รักเขาทุ่มเทเพื่อเขาอย่างเต็มที่ คือมีแล้วก็อยากจะแสวงหาความสุขจากการมีคู่ด้วย
อืม
ดังนั้นณช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าภรรยาไม่สามารถจะให้ได้
ค่ะ
ก็เลยต้องปลีกตัวไปหาคนอื่นต่อ บางทีเนี่ยเขาผู้ชายเขาแยกไม่ได้
อืม
ระหว่างความรักกับเรื่องเซ็กส์อย่างเงี้ยนะครับเขาก็เอามาปนกัน
อืมค่ะ อืม
แล้วก็พอช่วงที่ภรรยาให้ไม่ได้เขาก็เลยไป มีคนอื่นชั่วคราว เพราะว่ามีความต้องการทางเพศอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ผู้หญิงก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเขาคงไม่รักเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม อืม
มันจะพิสูจน์ได้อีกทีหนึ่งก็ตอนที่หลังจากที่คลอดแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่กันใหม่แต่ก็เจอหลายคู่ปรากฏว่าหลังจากที่ภรรยาคลอดแล้วผู้ชายก็ไปเลย
ครับ
ก็มีถ้าอย่างนั้นก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าอันนี้เขาไม่ได้รักแล้วล่ะเขาก็คงไป
อืม
ครับ
มีคนอื่นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าณช่วงเวลานั้นจริงๆเนี่ยเขาอาจจะเผลอไผลพลั้งพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยเราคงต้องให้โอกาส
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ท้องมาหลายหลายหลายครรภ์แล้วเนี่ย
ทำทุกครั้ง
ก็ทำทุกครั้งเลยอันนี้ก็
<chuckles>
ขนาดไม่ท้องก็ยังทำมาอย่างนี้ก็เป็นตัวบอกแล้วว่าสงสัยจะนอกใจจริงๆ
ก็ คู่แต่งงานหลายคู่ที่ฝ่ายหญิงก็ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เขาก็มีวิธีอื่นฝ่ายชายเองสามารถช่วยตัวเองได้อย่างปลอดภัย
ครับ ครับ
ในช่วงที่ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ซึ่งความสุขของการเป็นพ่อแม่นี่น่าจะเหนือ
ครับ
นะคะกว่าความสุขที่จะไปหาเศษหาเลย
ครับ บางจุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องของอารมณ์บางทีคนตั้งครรภ์บางทีอารมณ์จะหงุดหงิดนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันเพลียมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮอร์โมนมันเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ
คือพอหงุดหงิดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ฝ่ายผู้ชายก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เลยพาที่จะเป็นข้ออ้างออกไปด้วยนะ
ครับ โอ้
ค่ะ
ครับ
อ้วนด้วยแถมขี้งอนอีก
อะไรประมาณนี้
แย่แล้ว
จบข่าวเลยถ้าเกิดเลิกเนี่ยเป็นการเห็นแก่ตัวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่งงานกันมันมีความคาดหวังเยอะนะอยากให้เขาเป็นอย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
ครับหมอคิดว่าถ้าเรามีแต่ความคาดหวังเนี่ยมันคงต้องเลิกแน่ๆเพราะ
ครับ
อืม
อืม
เขาคงไม่ได้อย่างที่เราต้องการแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนจากความคาดหวังเนี่ยลดความคาดหวังลงบ้างหรือว่ายอมรับบ้างให้อภัยให้โอกาสบ้างเช่นสามีอาจจะพลาดไปนะเพราะเขาอาจจะประสบการณ์น้อยในเรื่องของการอาจจะเพิ่งแต่งงานไม่นาน
ค่ะ ไม่มีความรู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็พลาดไปอย่างเงี้ยการให้โอกาสให้อภัยเขาเนี่ย
นี้ ค่ะ
ถ้าไม่ทำซ้ำอีกก็คงคิดว่าไม่จำเป็นต้องเลิกหรอกคนเรามีสิทธิ์ผิดพลาดกันได้
ครับ
คุณต้องประเมินสามีก่อนว่าหนึ่งเป็นสันดานของสามีคุณไหมถ้าเป็นสันดานเรายื้อมาเดี๋ยวก็ไปใหม่
อืม
ครับ
เราก็ทุก
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขามีคุณค่าพอ เขาไม่ทอดทิ้งคุณเขาส่งเสียคุณไหมเขาดูแลลูกดีไหมคุณดูแลคุณดีไหมคุณต้องสู้
ครับ
นะคะนี่การสู้เนี่ยเราก็ต้องสู้ด้วยการให้
ค่ะ
ไม่ใช่ด้วยการรับ
ครับ
นะคะเมื่อไหร่ที่เราคาดหวังสูงอย่างที่อาจารย์แดนพูดเนี่ยหรือคาดหวังว่าสามีจะให้อะไรเราเนี่ยสุดท้ายเราเป็นผู้แพ้
อืม อืม
ครับ
เรามาดูตัวเราด้วยว่าเรามีข้อบกพร่องอะไร
ค่ะ
มีความผิดพลาดอะไรแล้วความดีนั่นแหละดึงเขากลับมาแล้วเรามีลูกค่ะคือกำไรของเราเลยเรา
อืม
ครับ
มีลูกอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีลูกแต่ว่าจะต้องสู้ด้วยเวลาและใจเย็นความ
ครับ
ครับ
อดทนนะคะแล้วก็สู้ด้วยความดีของเรานะคะ
ค่ะ
โอ้
ทีนี้เราจะสู้ก็เมื่อเขามีดีให้เราสู้
ครับ
ครับ
ถ้าเขาไม่มีดีปล่อยเขาไปเถอะค่ะเราอยู่ของเราแล้วเราจะมีคนดีกว่ามาเจอเรา
อืม
ได้
อ
นะคะ
จริงๆแม่คนเดียวก็เลี้ยงลูกได้นะ
า
ครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถึงที่สุดแล้วนะ
คุณผู้ชมครับวันนี้หนึ่งสายจากทางบ้านนะครับก็คือคุณบีโทรมาปรึกษา ปัญหาแทนคุณแม่นั่นเองนะครับ คุณบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อค่ะ อายุ 52 ปีคุณแม่ 54 แล้ววันหนึ่งคุณแม่จับได้ว่าคุณพ่อนี่มีภรรยาน้อย
อืม อืมค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าเสียใจมากนะคะแล้วต่อจากนั้นมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
อืม
คุณพ่อขอ มีความสัมพันธ์ทางเพศด้วย แต่ทีนี้คือคุณแม่เป็นเข้าสู่วัยทอง
อืม
แล้วก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วจะทำยังไงให้แบบท่านทั้งสองคนแบบรู้สึกดีๆไม่ให้แบบว่าเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศมาปิดกั้นความรักและความอบอุ่นนะคะ
กับภรรยาน้อยนี่ยังคบหากันอยู่ไหมครับ หรือว่าเลิกลากันไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็เลิกลาไปแล้วค่ะ
โอ
โอเค
้ค่ะ
ค่ะ ยังไงดีคะคุณหมอ
ก็เป็นปัญหาใหญ่ เนื้อเน่าถูกตัดออกไปเรียบร้อยนะฮะแต่สภาพจิตใจนี่ก็ยังเป็นอีกประเด็นหลักนะฮะ
ค่ะ
เรื่องการนอกใจไม่นอกใจมันก็ไม่ใช่ว่าสาเหตุเดียว
ค่ะ
ว่าพอไม่มีเซ็กส์แล้วก็ต้องนอกใจอาจจะไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องมานั่งเคลียร์กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ต้องไปมีคนอื่นเนี่ยเพราะว่าต้องการเรื่องเซ็กส์หรือเปล่าเคยมี
ค่ะ
ครับ
คนมาปรึกษาอย่างเงี้ยปรากฏว่ามาถึงก็ด่าว่าสามีใหญ่เลยว่าอย่างงู้นอย่างนี้พอคุยไปคุยมาปรากฏว่าในที่สุดสรุปว่ายอมรับว่าจริงๆตัวเองเนี่ย
ปัญหา ค่ะ
เป็นปัญหา
เป็นวัยทองแล้วก็อารมณ์เสียหงุดหงิด
อ๋
อืม
สามีไม่อยากมีเพศ
อ
อืมอืม
สัมพันธ์ด้วย
อืม
คุณผู้หญิงเข้าสู่วัยทองจะมีอาการชัดเจนก็คือเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มหมดไป1ปีก็เรียกว่าเข้าสู่วัยทองเมื่อฮอร์โมนหมดความต้องการทางเพศก็ลดลงการตอบสนองทางเพศก็ลดลงความสุข
ครับ
ค่ะ
ในทางเพศก็ลดลงแต่คุณผู้ชายนี่ลดปีละ
ครับ
1% 2% 3% แล้วแต่คนมาเข้าสู่วัยทองทีก็80
โอ้โห
อืม
70 80 ถึงจะรู้ตัวเองว่าบอกไม่ไกด์นะคะตอนนี้
อ๋อ
ครับ
ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองคึกคักดีฉะนั้นจึงมีปัญหาของวัยทองก็คือฝ่ายหญิงรู้สึกว่าตัวเองหมดความต้องการและฝ่ายชายยังรู้สึกว่าตัวเองมีความต้องการเมื่อไหร่ที่คุณเข้าสู่วัยทองและคุณฮอร์โมนหมดนะคะแล้วก็มีปัญหาตรงนี้ไปพบแพทย์ปรึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องการอยู่ ค่ะ
ครับ
สามารถใช้ฮอร์โมนเสริมการดูแลตนเองดูแลจิตใจดูแลร่างกาย
แล้วครับ
ค่ะ
ฉะนั้นบางคน 60-70 ยังดูไม่รู้เลยค่ะ
แล้วฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่ตลอดเวลา
ได้ค่ะสามารถกลับมาได้นะคะ
แล้วครับ
ตอนนี้ก็อาจจะต้องขอช่วยคุณพ่อว่าอาจจะต้องง้อกันหน่อย
ค่ะ
นะครับเข้ามาพูดคุยกันดีๆแล้วก็ ให้สัญญากันใหม่แล้วก็กลับมามองทั้งสองฝ่ายเลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคุณพ่ออาจจะต้องเคลียร์ตัวเอง
อืม
ค่ะ
ครับ
ว่าที่นอกใจไปมีเมียน้อยเนี่ยไม่มีคนอื่นเพราะเรื่องอะไรกันแน่แล้วก็คุณแม่อาจจะต้องเคลียร์ตัวเองว่า
อืม
ฉันเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจนะกับการที่พ่อทำแบบนี้ทำให้รู้สึกว่า มันผิดหวังอย่างรุนแรงนะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเคลียร์กันเข้าใจเราเนี่ยวันเวลาที่ผ่านไปจะทำให้เกิดการยอมรับได้ง่ายขึ้น
รักคืออะไร